ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสเปิดก้าวใหม่ขององค์กร ภายใต้การนำของดรมหัทธนะ อัมพรพิสิทธิ์ กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์คนที่ สิบห้า เดินหน้าขับเคลื่อนธนาคารสู่แนวคิด Beyond Housing Bank มากกว่าการปล่อยสินเชื่อ แต่เป็นเพื่อนคู่คิดเรื่องบ้านของคนไทยอย่างยั่งยืน นอกจากนี้ธอสเตรียมเปลี่ยนผ่านองค์กรสู่ จี เอช Bank Next Intelligent Sustainable Housing Companion ด้วยการนำเทคโนโลยี Generative เอ ไอ Data และ Digital Transformation มาใช้ยกระดับการทำงานทุกมิติผ่าน ห้า เสาหลักสำคัญ ตั้งแต่การทำให้ประชาชนมีบ้านได้รวดเร็วขึ้น การเติบโตอย่างมีคุณภาพ การเข้าใจลูกค้าผ่านข้อมูล การปฏิรูปกระบวนการทำงาน และการพัฒนาศักยภาพพนักงาน ทั้งนี้ผลการดำเนินงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ธอส สามารถปล่อยสินเชื่อใหม่กว่า สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท สูงกว่าเป้าหมาย โดยมากกว่าครึ่ง เป็นสินเชื่อเพื่อผู้ที่มีรายได้น้อยและปานกลาง สะท้อนบทบาทการเป็นกลไกหลักของภาครัฐ ในการช่วยให้คนไทยเข้าถึงที่อยู่อาศัย ทั้งนี้ธอสพร้อมเดินหน้าสนับสนุนเศรษฐกิจผ่านภาคอสังหาริมทรัพย์ และตอกย้ำเป้าหมายการเป็นธนาคารที่ดีที่สุดสำหรับการมีบ้านอย่างยั่งยืนต่อไป
ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเราก็เป็นธนาคารเฉพาะกิจนะครับเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแลให้คนไทยมีบ้านนะครับก็อยากจะพัฒนาปรับปรุงแล้วทำให้ธอสเนี่ยเป็นไปได้มากกว่าธนาคารที่แค่ปล่อยสินเชื่อหรือรับเงินฝากนะครับยกระดับคุณภาพการให้บริการให้ดีขึ้นยกระดับประสบการณ์ลูกค้าให้ดีขึ้นใช้เทคโนโลยีให้มากขึ้นแล้วก็ใช้ข้อมูลที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับทำให้เป็นเพื่อนคู่คิดให้กับลูกค้าที่เราต้องมีความชาญฉลาดในการหาผลิตภัณฑ์แล้วก็การให้บริการให้กับลูกค้า
ธอสทำให้คนไทยมีบ้าน